เดี๋ยวได้เวลาแล้วเรามา <coughs> สวดมนต์ด้วยกันนะคะทุกคน มาสวดมนต์วันนี้เราจะสวดบทระลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็ ปฏิจจสมุปบาทนะคะตาม หนังสือพุทธวจนะนะคะทุกคน ตอนนี้ฝรั่งเศสหกโมงสี่สิบนาทีนะคะ ก็ก่อนที่จะเริ่มขายของก็เรามาสวดมนต์กันนะคะทุกคน อยู่ที่ไหนพระธรรมของพระพุทธเจ้าก็อยู่ในใจเราเสมอทำให้เรามีจิตใจที่สงบนะคะ ใครที่ประสบปัญหาหรือว่าไม่ประสบปัญหา ก็ขอให้ได้รับผลบุญกุศลในวันนี้ที่เข้ามารับฟังนะคะ นี่นะคะ ตลาดกำลังจะเริ่มนะคะ ทุกคนอยู่ที่ฝรั่งเศสวันนี้อากาศดีค่ะ ตอนเช้าอากาศไม่ร้อนนะคะ เมื่อวานนี้อากาศร้อนมากตลาดใหญ่ แต่ก็โอเคนะคะ ร้อนก็ไม่ได้ร้อนเหมือนเมืองไทย จะอยู่นี่อีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ทุกคน พรุ่งนี้ก็จะครบ สี่สิบเก้า ปีแล้ว ขออนุโมทนาบุญกุศลนี้แด่ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็แด่ทุกคนที่ได้ยินเสียงสวดมนต์ในวันนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิทัตถาคโตโลเกอุปัชชติ ตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้ อรหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โสอิมังโลกัง ตถาคตนั้นทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้ สเทวกัง สมารกัง สพรัมมกัง สัสสมณพรามณิง กับทั้งเทวดามารพรหมหมู่สัตว์ ปะชังสเทวมนุสสัง เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ สยังอภิญญาด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สัจจิกตวาปเวเทติ สอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตาม โสธัมมังเทเสติ ตถาคตนั้นแสดงธรรม อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานะกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สาตถังพยัญชนัง เกวลปริปุณณังปริสุทธัง พรหมจริยังปกาเสติ ทรงประกาศพรหมจรรย์คือ แบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ดังนี้ บทสวดระลึกถึงพระธรรม สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูเหติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ บทสวดระลึกถึงพระสงฆ์ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยัต สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาบุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภควโต สาวกสังโฆ นั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นสงฆ์ควรรับทักษิณาทาน อัญชลิกรณิโย เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ เป็นสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ บทสวดแก้ความหวาดกลัว อรัญเยรุกขมูเลวา สุญญาคาเรวะภิกขโว ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายอยู่ในป่าหรืออยู่โคนไม้หรืออยู่ในเรือนว่างก็ตาม อนุสเรถะสัมพุทธังพยัญ ภยัง ตุมหากัง โนสิยา พึงระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด ความกลัวก็จะไม่พึงมีแก่พวกเธอทั้งหลาย โนเจพุทธังสเรยาทะโลกะเชถังนาราสพัง แต่ถ้าเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้เจริญแห่งโลก เป็นผู้ประเสริฐแห่งนรชนมิได้ไซ อะถะธัมมังสเรยาทะ นิย นิยานิกังสุเทสิตัง ก็พึงระลึกถึงพระธรรม อันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ที่เราแสดงไว้เถิด ไว้ดีแล้วเถิด โนเจธัมมังสเรยาทะนิยานิกังสุเทสิตัง แต่ถ้าเธอทั้งหลายระลึกถึงพระธรรมอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ที่เราแสดงไว้ดีแล้วมิได้ไซ อะถะสังฆังสเรยาทะปุญญักเขตังปนุตตรัง ก็พึงระลึกถึงพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าเถิด เอวังพุทธังสรันตานังธัมมังสังฆัญจะภิกขโว ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อยู่อย่างนี้ พยังวาฉัน ฉัมพิตัตตัง วาโลมหังโสนะเหสติติ ความกลัวก็ดี ความหวาดสะดุ้งก็ดี ความขนพองสยองกล้าก็ดีจักไม่มีเลยดังนี้ บทสวดปฏิจจสมุปบาท อิทะภิกขเวอริยสาวโก ปฏิจจสมุปบาทันเยวะ สาธุกังโยนิโสมนสิกโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทานปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณัง โสกปริเทวทุกขโทมานัสสุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขขันธัสสะมัสสุ มุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะเตวะอเสสะวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโท เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปะ นิโรธาสลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธาตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธาชาตินิโรโท เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขขันธัสสะ นิโรโทโหติติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล นี่ ขอแผ่เมตตาจิตแด่ทุกๆท่านดังนี้ อิทังบุญญพลังข้าพเจ้า ขอนอบน้อมนำบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ปัจเจกพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์สาวกทุกๆพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลบุญของข้าพเจ้าที่ได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติจวบจนถึงณขณะนี้ ประมวลรวมกับบุญที่ได้อนุโมทนากับทุกๆท่านบนพระนิพพาน แผ่ไปโดยไม่มีปริมาณไปกับแสงทิพย์อริยทรัพย์และแสงฉับพลันรังสีรัศมีหกประการ แผ่ไปถึงเทวดารักษาตัวข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาสถานที่อยู่อาศัย สถานที่ประกอบการงานและการศึกษา และทุกๆสถานที่ที่ข้าพเจ้าเกี่ยวข้อง เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ มีท่านปู่พญายมราช ท่านปู่ท้าวมหาราชทั้งสี่ ท้าวจตุมหาราชพรหมเทพ พรหมทุกชั้น ขอท่านปู่ยมราช ท่านปู่ท้าวมหาราชทั้งสี่ และเทพเจ้าทั้งหลาย และเทพเจ้าทั้งหลายได้โปรดอนุโมทนาส่วนกุศลนี้ และขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าได้ในครั้งด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยล่วงเกินมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดีเจ้ากรรมนายเวรจงอนุโมทนาส่วนกุศลนี้ และขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บาดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเถิดสาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ครูบาอาจารย์ ตลอดจนบุตรธิดาของข้าพเจ้า และข้าและ คู่ชีวิตของข้าพเจ้าณปัจจุบัน ตลอดถึงท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี ที่เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี เราเชื้อโรคผีเชื้อโรคในร่างกายข้าพเจ้า พวกเชื้อโรคที่ออกจากร่างกายข้าพเจ้าดวงวิญญาณทั้งหลาย ให้อธิษฐานเอาบุญของข้าพเจ้าได้ด้วย ขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ การบัดนี้เดี๋ยวนี้เถิดผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาณโอกาสนี้ขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดหากขณะใดที่ข้าพเจ้ายังทรงกายขันธ์ห้าอยู่นี้ ขออย่าได้เจอคำว่าไม่ได้ ไม่มีไม่สำเร็จไม่สมหวัง เมื่อจะทำการสิ่งใดจงพบแต่คำว่าได้จงพบแต่คำว่ามีจงพบแต่คำว่าสำเร็จจงพบแต่คำว่าสมหวัง ดังที่ใจของข้าพเจ้าและครอบครัวปรารถนาทุกประการ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ ไมหังสุ ไมหังปุตโตปุญญาวากาตาพินิโร พินิหาโล ภวิสติเทวตะหิปาติงปูเร ปูเรตวาปูวาปะหิตังภวิสติติสาธุสาธุสาธุขอให้ท่านทั้งหลายและเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในสถานที่นี้ได้รับผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญภาวนาในวันนี้ และขอให้เทวดาที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า เทวดาที่ปกปักรักษาครอบครัวของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้ารักและห่วงใยทุกๆ ทุกๆท่านขอให้ได้รับผลบุญนี้ และวันนี้ขอให้มีโชคมีชัย เงินทองหลั่งไหลมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วหน้ากันทุกคนสาธุสาธุสาธุ